เอิร์ธคะวันเกิดปีนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับทักทายก่อนเนาะ
เอาค่ะ
วันเกิดปีนี้เหรอ รู้สึกว่าไวจังเลยทำไมแบบแป๊บเดียว 25 แล้วเหรอ <laughs> ก็แต่ว่าหน้าเราก็ยังประมาณ 15 16 ก็ยังได้อยู่ละเล่น <laughs> ได้แหละ ก็รู้สึกว่าดีใจครับ ดีใจมากๆที่แบบว่า เราไม่ได้เจอกับแฟนคลับแบบปกติเราจะมีแฟนมีตเกือบแบบทุกปีอะไรเงี้ยวันเกิดอะไรเงี้ยแต่ปีนี้เราไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่า ทุกคนก็ยังแบบคิดถึงการส่งกำลังใจกันมาแท็กมา IG Twitter อะไรเงี้ยรู้สึกว่า อุ่นหนาฝาคั่งครับ รู้สึกว่าอบอุ่นยังใกล้ชิดกันไม่ไปไหนครับ happy มาก
ปีนี้มีแผนทำอะไรบ้าง
ปีนี้มี plan ทำอะไรบ้างเหรอ ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์ซีรีส์แล้วกับบาร์บี้เป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกไหมอ่ะเรื่องแรกที่เราเป็นตัวหลักสักทีดีใจมาก วันนี้ก็มาถึงว่า ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องงานแสดงเหรอ ก็มีโปรเจกต์ นิดๆหน่อยๆฮะของในทั้งในบริษัทแล้วก็ของเซียโลฮาร์ดของเอิร์ธนะครับ ที่เป็นแบรนด์เสื้อ เร็วๆนี้ก็ปลายเดือนหน้านี้เลยครับ เอ้ยปลายเดือนนี้สิปลายเดือนนี้ก็จะประมาณ ต้นเดือนหน้าช่วงนั้นประมาณต้นธันวาอะไรเงี้ยครับ จะมีเปิด pre-order ของคอลเลกชันใหม่นะครับ รับรองว่า รอบนี้มีเป็น box set ด้วยมีหลายชิ้นให้เลือกแน่นอนครับ น่ารักแน่นอน ตั้งใจทำมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
ใช่
แล้ววันเกิดปีนี้มีคำอวยพรจากแฟนคลับเยอะไหม
อุ้ยเอิร์ธยังปกติอะเอิร์ธจะยังไม่อ่านแบบระหว่างวันยังไม่อ่าน แต่แบบเห็นแวบๆอะเห็นแต่เมื่อคืนละแต่ว่าจะรอแบบผ่านให้ครบอะแล้วค่อยไปแบบนั่งอ่านทีละอันแต่ว่าส่วนใหญ่เห็นแบบมีแต่คนอวยพรดีๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย happy เพราะว่าเอิร์ธอาจจะนั่งอ่านทีเดียวแล้วค่อยเสพ moment ทีเดียวจะได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะอินทีเดียวแล้วก็แบบถ้ามันร้องไห้อะไรเงี้ยมันจะแบบรู้สึกเป็นโรคจิตเสพติดความแบบ ความน้ำตาไหลอะเป็นโรคจิตเออรู้สึกว่าแบบเออถ้ามันร้องไห้แสดงว่าแบบสำเร็จปีนี้อะไรเงี้ยนั่งอ่านการ์ดบางทีเหนื่อยๆต้องรอเหนื่อยๆแต่ช่วงนี้เรายัง happy ไงมันมีช่วงแบบเหนื่อยๆอะแบบเวลาเมื่อก่อนบินไปเชียงใหม่กรุงเทพใช่ไหมแล้วก็แบบแฟนคลับเขียนการ์ดอะไรเงี้ยมาแล้วนั่งอ่านแล้วแบบร้องไห้เพราะเหนื่อยทีสิทธิ์แล้วก็อินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากได้ moment นั้นเราไม่ค่อยได้เจอนานละแล้วรอบเนี้ยรู้สึกว่าเออน่าจะมีเยอะแน่ๆอะไรอย่างงี้จะรออ่านครับจะอ่านทุกใบอ่านทุกแท็กทุกคอมเมนต์อะไรอย่างงี้จะพยายามไป search จนเจอครับไม่ต้องห่วง
แล้วของขวัญล่ะคะมีของขวัญส่ง
ของขวัญมีแล้วบ้างครับเห็นนิดๆหน่อยๆแต่ว่า เออไม่ได้ค่อยคาดหวังกับของขวัญเท่าไหร่เพราะว่าเออรู้สึกว่าอยากให้ทุกคน save เงินซะมากกว่าแล้วแบบว่าตอนนี้เออโตแล้วทำงานได้แล้วเออซื้อเองได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่ส่งมานะครับขอบคุณมากๆนะครับบางคนก็ส่งมาแบบแดนไกลเลยมีแบบทั้งในประเทศต่างประเทศอะไรเงี้ยฝากกันมาเยอะเลยแต่เออยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นอะไรแต่ส่วนใหญ่เห็นแบบเป็นตุ๊กตานั่นนี่น่ารักครับขอบคุณมากอะไรเงี้ยเห็นมีเป็นเสื้อผ้านั่นนี่ก็มีเยอะเลย ขอบคุณมากครับดีใจ
มีอะไรที่เป็นพิเศษไหมของปีนี้
พิเศษเหรอเออส่วนตัวว่าแบบทุกชิ้นน่ะมันมีความพิเศษของตัวเองอยู่แล้ว เราจะแบบ ไม่ได้มองว่าแบบเอออันไหนดีกว่าอันไหนอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ compare อยู่แล้วรู้สึกว่าเขาตั้งใจให้ก็ดีแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่าเราส่วนใหญ่แต่เออจะส่วนใหญ่จะชอบแบบที่ของขวัญแล้วมีการ์ดจะชอบอ่านตรงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบ ตรงนั้นนะต่างหากที่เขาอยากส่งมาให้เราจริงๆอะไรเงี้ยพวกคำอวยพรหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่าอย่างเป็นของอะนึกออกนะบางทีเหมือนเราอะเราก็จะเดาว่าแบบเอ้ยจะตรงใจน้องไหมนั่นนี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก 100% หรอกนะที่มันจะแบบเอ้ยถูกใจเราทุกชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอิร์ธอะรู้สึกว่าแค่เขาให้อะไรก็แล้วแต่แบบแค่ลูกอมเม็ดนึงก็ดีใจแล้วครับ
เมื่อกี้มีการลงไปพบปะแฟนคลับข้างล่างที่มาอวยพรวันเกิดให้เป็นยังไงบ้าง
ครับใช่ใช่ใช่ เขาที่เขาจัดอันอีเวนต์ให้ใช่ไหมรู้สึกว่าปีนี้แบบ ร้านบาร์คาเฟ่เฟนสวยขึ้นมาก <laughs> รู้สึกแบบชอบไม่ใช่แค่วันเกิดเลยนะวันเกิดของทุกๆคนแล้วก็โปรโมทไปในตัวบาร์คาเฟ่เฟนนะครับ รับจัดวันเกิดของทุกด้อมทุกศิลปินทุกค่ายนะครับลองดูว่าไม่รู้ว่าตอนนี้คิดค่าใช้จ่ายยังไงหรือฟรีนะครับไม่แน่ใจแต่วาง cup sleeve ก็มีนะครับข้างล่างเชิญได้เพราะว่า จะมีเขาเรียกไงแบบหมุนเวียนกันตลอดเป็นเหมือนแบบ feel exhibition มันจะทำให้ร้านเต็มขึ้นแล้วรู้สึกว่าสวยดี <laughs> แล้วก็สำหรับเอิร์ธเหรอ รู้สึกว่าจะมีทั้งบ้านคู่บ้านเดี่ยวนะนี่เขามีหลายมุมแล้วก็มีเห็นมีของพี่นิวด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่า มันทุ่มทุนทุ่มเทแล้วก็รู้เขาแบบ create มากๆรู้แบบตั้งใจมากกว่าจะแบบเข้าใจมันจัดงานทีนึงให้มันสวยมันยากแต่เขาก็แบบทำเต็มที่แล้วมันมีการแบบเขียนอวยพรแล้วให้เป็นมัด กับตรงที่เป็นซุ้มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักมากแบบได้ไปอ่านด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนมีน้องชายคนสนิทคนหนึ่งก็ถือเค้กไป
ครับ
Happy Birthday
ตอนแรกเนี่ยโคตรโกรธอะพูดเลยอันเนี้ยคือแบบเดี๋ยวคือน้องมันแอบถ่ายเป็น footage ไปแบบ โคตรโกรธอะอันนี้พูดจริงๆแบบว่าเกือบจะโกรธแล้วเพราะว่าน้อง plan มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เรายังนึกไม่ถึงเลยอะเพราะว่าตั้งแต่ไปชลบุรีอาทิตย์ก่อนประมาณวันที่22 23อะไรเงี้ย มันเริ่มตึงเลยตึงแบบไม่มีเหตุผลตอนแรกก็นึกว่าแบบหรือว่าเราทิ้งมันเที่ยวเปล่าวะแต่ก็แบบไม่เป็นไรหรอกพายุมันเข้าไงนึกออกปะเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแล้วมันกลับมามันตึงเป็นไรไปถ่ายรายการหัวท้ายตายก่อนก็ตึงเงียบแบบคุยถามคำตอบคำแบบหงุดหงิดก็หงุดหงิดอะแบบปกติเราจะคุยดีเราคุยดีก่อนเฮ้ยเป็นไรแต่ตอนหน้าจะไม่ด่านะจะแบบพูดดีตลอดจะแบบเฮ้ยเป็นไรในใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระวังไว้อะไรเงี้ยแล้วมีช็อตเมื่อวานตรงที่แบบนัดเอิร์ธมา 2:30 นมาจริงๆ 3:30 นช็อตแรกแบบหันไปบอกพี่นิว นิสัยเนี่ยน้องใช้ไม่ได้แล้วนะมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ขึ้นเลยอะตอนนั้นคือเดือดในหัวคือแบบ late มากแบบโคตร late โคตรงอนแล้วแบบ แล้วเอิร์ธก็ไลน์ไปบอกว่าเนี่ยนัดไม่เป็นนัดเลยนะกี่โมงแล้วบอกว่าไงรู้ไหมแล้วมีนะแบบประมาณว่าตอบเอิร์ธกลับมาว่าแล้วจะไปเร็วทำไมล่ะโอ้โหโคตรแบบ นี่มัน 3:30 นะ 2:30 แล้วตัวเองไม่มาแล้วนี่แบบเดือดแล้วแบบแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังอะว่ามันตั้งใจตอบอย่างนั้นน้องมันแบบโอเคมันคิดมาเป็น plan แล้วแบบ อีกนิดเดียวเราเป็นคนแรกเลยบอกเลยว่าเป็นคนแรกในชีวิตเออจริงๆว่าที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วสำเร็จ ว้าวนะรู้สึกว่า ไม่คิดว่าน้องจะ เขาเรียกว่าไงอะ เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเอางี้คือ get แหละว่าน้องแบบเป็นเออจะเข้าใจหมายถึงว่าเข้าใจแหละว่าเขาจะเอาใจใส่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าปกติไม่ค่อยแสดงออกต่างคนต่างไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ เก่งฮะดีฮะเกือบตีกันจริงเกือบไม่คุยกันแล้วเกือบแล้วนะอีกนิดนึงคือเริ่มละเริ่มแบบพี่นิวนิสัยนี้น้องใช้ไม่ได้เลยนะโคตรใช้ไม่ได้เลยแล้วก็ไปคุยอย่างนี้ด้วยทุกคนแบบว่ารอไปดูเต็มเต็มพูฮา channel detail นะ detail ช่องเอิร์ธแล้วก็ประมาณว่าแบบน้องมันถ่ายเก็บไว้ใช่ไหมก็ตั้งกล้องไว้ทุกอย่างเลยอะทุกคนมันเหมือนแบบที่มัน prank อะไรกันที่มันแกล้งกันอะคืออย่างนั้นเลยอะคือแบบ โดนต้มอะจริงๆโดนต้มเปื่อยเลยแล้วแบบทุกคนรอบตัวคือรู้หมดจนบาริสต้าข้างล่างยังรู้ว่าซานต้าเซอร์ไพรส์อะแต่เอิร์ธไม่รู้เลยแล้วก็โคตรโกรธอะไม่เคยเจอใครอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอะนี่ก็เลยบอกว่าของอย่างงี้ครั้งเดียวนะปีหน้าไม่ต้องทำอะไรอย่างงี้ทำอย่างงี้จะโกรธจริง แบบเซ็งจัดๆเลยอะรู้สึกแบบอะไรเนี่ยต้องมาเสียสุขภาพจิตเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เพราะว่านี่ก่อนเล่าก่อนเขาไม่จบค้างคา ขออีกนิดนึง stream เกมนะโอ้โหโคตรเดือดตอนนั้นแบบ ฝากซื้อกะเพราเข้ามาโทรถามคุยตั้งดีแบบคุยดีมากแบบว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อเข้าไปให้อะไรเงี้ยวันนั้นไม่ได้ซ้อมเต้นก็เลยแบบ อยากกินกะเพราอะไรก็ได้ง่ายๆนี่ก็ซื้อเข้าไปเอ้ยกินดิแบบก็ปกติก็แบบมาให้แล้วก็กินดิ ไม่กินอ่ะแล้วก็เล่นแบบตึงไม่กินอ่ะเอากินดิเราจะให้สั่งมาทำไมนี่ก็คิดในใจทุกคนนั่งกินข้าวกัน happy ฮะมันแบบนั่งก้มเล่นเกมเนี่ยแล้วแบบ เป็น introvert หนักนะเนี่ยนี่สักวันแบบตอนแรกกะจะแบบ stream เกมเสร็จต้องคุยกันสักแมตช์พอ stream เกมเสร็จเท่านั้นแบบแม่เล่นกล้องตอนอยู่หน้ากล้องแฟนคลับแบบแม่ยิ้มปกติพอ stream วางปุ๊บไม่คุยสักคำลุกออกเข้าห้องไปเลยนี่แบบ บังอาจมาก บังอาจมากนี่ก็แบบเค นี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะให้ แล้วก็เลยแบบ ไม่เป็นไรเราโตกว่าเราต้องเก็บตรงนี้ไว้ก็เลยแบบ ไม่เป็นไรมันเด็กอีกดอกหนึ่งพอตื่นเช้ามาปกติจะต้องแบบว่า ลงมาแล้วก็จะแบบจะทักมาแบบเอ้ยตื่นยังนั่นนี่แบบไปไหนกันต่อไหมนั่นนี่อะไรเงี้ยตื่นมาแบบหายไปแล้วเว้ยรถแบบไม่อยู่บ้านแล้วหายไปแล้วนี่ก็แบบดอก 2K แล้วก็จะแบบมีความปั่นประสาทแล้วสักแป๊บตอนบ่ายทักมาวัน ที่31ไปถ่าย vlog ไหมนะไปชวนไปแบบไปซื้อรองเท้ากันนั่นนี่ก็แบบเดี๋ยวก่อนคนเดียวกันไหมคนที่ตอบกับคนที่มาเจอเนี่ยมันแบบมันไม่ใช่นี่ก็เลยตอบไปว่าไม่ไปไปเองดิอยากไปก็ไปเองดิไม่ไปเพราะว่าไปแล้วตึงตึงอะไรไม่ได้ตึงแบบนี่ก็คิดในใจเมื่อวานมันคงเต้นเหนื่อยละมั้ง แล้วก็มาพอมาเจอจริงก็เป็นอย่างเมื่อวานอะ late แล้วเลยอีกเจอต่อหน้าโอ้โหมีอีกดอกหนึ่งเมื่อวานแบบมันเอาทุกเม็ดอะจริงๆน้องไม่เอาทุกเม็ดแบบไปต่อตรงที่นั้นอีกพอเอิร์ธชวนว่าแบบอ่ะป่ะเสร็จแล้ว ตอนแฟนคลับข้างล่างเอิร์ธเกือบแล้วทุกคนคือเกือบฟิวขาดเอิร์ธไม่เคยแบบฟิวขาดใครแต่น้องแบบนี้เลยคือเหมือนแบบแอดมินบ้านเอิร์ธมาอธิบายว่าแบบของกิจกรรมต้องทำงี้งี้นะ เอิร์ธก็ถ่าย food อะถ่ายแบบเก็บแบบบรรยากาศร้านนั่นนี่น้องหันมา ที่เมื่อกี้พี่เขาพูดอะได้ฟังบ้างปะพูดอย่างเงี้ยแล้วแบบอ๋อก็พอรู้แล้วแบบแล้วทำไมไม่ฟังอะคือโคตรตึงอะแล้วหน้าคือโกรธมากหน้าคือแบบไม่พอใจแล้วนี่แบบจะอะไรนักหนาคือในใจแบบอีกนิดอะเกือบด่าแบบแสกหน้าตรงนั้นแล้วแต่แบบไม่ได้ ไม่ได้เราต้องเก็บแบบอดทนอีกนิดนึงคือมันแบบสะสมมาเนื้อออกปะแบบสะสมเรื่อยๆแล้วแบบมันได้ทุกเม็ดอะจริงๆแล้วตอนช็อตสุดท้ายที่จะแบบโคตร fail คือ เดินมาในห้องแล้วน้องตั้งกล้องไว้เป็น iPad โคตรเนียนโคตรเนียนบอกอย่าบอกว่าโคตรเนียนแล้วแบบวางแบบของกระเกะระกะแล้ว iPad วางไว้เออก็เดินเข้าไปปะเสร็จแล้วนี่ก็คือแบบเพื่อสุดท้าย มาเมื่อกี้มาจะเหนื่อยก็ขึ้นใส่ก็ขึ้นมาปะไปกินแบบไปหาไปถ่ายเสร็จแล้วปะเดี๋ยวไปถ่าย vlog กันต่อไปเรื่องรองเท้าใช่ไหมปะ ไม่ไปอ่ะมีนัดแล้วโอ้โหพอคำว่ามีนัดแล้วเท่านั้นแหละแล้วนัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยโคตรเซ็งอ่ะแบบหลายแมตช์มากแล้วตอนนั้นก็เคไปก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แยกย้ายหนูก็แบบเงียบ สักแป๊บมัน Happy Birthday มาแล้วโคตรแบบ ไม่มีในหัวเลยเซอร์ไพรส์คือแบบ ไม่มีในหัวจริงๆเลยแบบเลยเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงวันนี้ว่ะแบบคงไม่ขนาดนี้แล้วก็ คือเคยเป็นประมาณนี้รอบนึงแต่ว่ามันมีเหตุผลกว่านี้อะไรเงี้ยแต่รอบนี้ดูแบบไร้เหตุผลจังวะอะไรเงี้ยโอเคอ่วมนะเราเล่นเอาหนักชนะ ถือว่าโอเคยอมให้รอบนี้ปีนี้ชนะปีหน้าไม่แน่ ระวังนะเซอร์ไพรส์คือไม่มีของขวัญระวังไว้ <laughs> เซอร์ไพรส์คือ no surprise
ของขวัญปีนี้ซานต้าให้อะไร
นี่ซานต้าให้อันนี้น้องแพนด้าน้อยคือแบบว่าเป็นรองเท้าครับเป็นในไนกี้แล้วก็ประมาณว่าน้องส่งมาว่าอยากได้อันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอบไปเอ้ยอยากได้เหมือนกันแล้วก็อยากได้จริงเว้ยคืออยากได้จริงคืออะดูมาก่อนหน้านี้ช่วงประมาณ 2-3 วีก่อนซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรในหัวที่อยากได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยน้องส่งมาแล้วก็อยากได้แล้วก็พูดเล่นกับมันแล้วก็แบบโอเคอะไรอย่างงี้ ชอบใจมากถูกใจมากแบบไม่คิดว่าจะซื้อเพราะรู้สึกว่าแบบ คือเอาจริงเห็นใจน้องเพราะว่าช่วงนี้น้องก็จะแบบมีความแบบบ่นเครียดนิดนึงแบบนั่นนี่แบบว่าอยากแบบก็บ่นแบบอยากมีงานอยากแบบนั่นนี่บ่นอะตามสไตล์เด็กอะเราก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยๆกันไปนั่นนี่เลยอย่าเครียดไม่เป็นไรเนี่ยไม่มีก็ไม่มีพร้อมกันเนี่ยเครียดนะพี่ยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็แซวเล่นมันไปมันก็แบบคือไม่คิดอะคือรู้สึกว่า เฮ้ยน้องลงทุนนะเนี่ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าปกติเราก็ส่วนใหญ่เวลาไปกินนั่นนี่ก็มีแหละเราจะสลับกันเลี้ยงนั่นนี่แต่ว่ารู้สึกรอบนี้แบบเฮ้ยลงทุนมากรู้สึกว่า เกินคาดมากๆมากๆในหลายอันเกินคาดแบบเซอร์ไพรส์ของจริงอันเนี้ย เซอร์ไพรส์สุด the best of the year ของจริงฮะอันนี้
ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านได้รับคำอวยพรหรือว่าของขวัญจากที่บ้านหรือยัง
เก่งมาก ครับ ที่บ้านใช่ไหมที่บ้านแล้วหรอปกติที่บ้านส่วนใหญ่แม่จะพาไปกินข้าวอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ ติดแบบของขวัญที่บ้านให้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แม่ก็จะอวยพรแต่ปีนี้แม่ยังไม่อวยพรมาเลยตอนเช้าเพิ่งส่งแบบสวัสดีวันอะไรนะวันไหนวันจันทร์อะไรเงี้ยมาให้อ่ะงงมากแล้วก็แบบมันเกิดลูกปกติชีจะแบบจำได้แล้วต้อง โทรมาแล้วหรือไม่แม่นางอาจจะแบบยุ่งๆก็เลยแบบเดี๋ยวคืนนี้ละกันเพราะว่านางก็ตัดพ้อแบบวันเกิดแม่กว่าจะโทรมาตั้ง6 โมงทุ่มตอนนั้นเราติดงานไงแบบแม่ก็โทรมาแล้วอะไรเงี้ยนางก็จะแบบงอแงนางอาจจะเอาคืนแต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่าปกติอะจะสนิทกับแม่แต่คนอื่นก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยแบบเป็นญาติคนอื่นแต่ก็มีครับเป็นปู่ย่า ไม่ใช่ปู่ย่าสิเริ่มไปกันหลายคน <laughs> เหลือแบบพวกป้านะอาอะไรเงี้ยครับก็ทักมาแบบตามโซเชียลอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคนก็ โอนเงินมาเมื่อก่อนตอนเด็กดีใจมากเวลาวันเกิดจะแบบป้าจะโอนเงินมาให้รู้สึกแบบดีใจมากเพราะว่าส่วนใหญ่แม่จะให้แค่เป็นค่าขนมแล้วนางก็จะพาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าป้าจะโอนเงินจะขอแบบเอาเลขที่บัญชีแล้วแบบฝากไปให้แล้วนะบัญชีประจำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยดีใจจังเลยอยากเกิดบ่อยๆตอนเด็กๆอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเอาไปซื้อของเล่นได้อะไรเงี้ย
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะในปีนี้
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษเหรอ ปีนี้อยากได้เป็นพิเศษ อยาก ให้ ทุกคน เขาเรียกว่าไงอะเห็นศักยภาพของพวกเราในที่นี้คือแบบทั้งตัวเอิร์ธทั้ง น้องด้วยคู่ที่เล่นคู่กันแล้วก็ทั้งแบบเขาเรียกว่าไงศิลปินในค่ายแล้วก็ผลงานของค่ายนี้อะไรเงี้ยอยากให้เราโตไปกว่านี้แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไงอะ อยากให้มีผลงานดีๆออกมาจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน mass แล้วมันสมควรที่จะ mass เลยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันนั้นแหละเป็นแบบเป็น wish ของปีนี้คือเป็นแบบคำแบบอธิษฐานของปีนี้อะไรเงี้ยบอกไปแล้วมันจะสำเร็จไหมไม่ถือว่าไม่บอกนะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องแบบอยากทำผลงานให้ดีๆออกมามากกว่าครับไม่ได้มีอะไรเลยของขวัญ
มีการซื้ออะไรให้ตัวเองไหมวันเกิดปี
ของขวัญเหรอปีนี้เก็บเงิน <laughs> เพราะว่าเราใช้เงินเก็บแบบไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราไปลงทุนซะมากกว่าส่วนใหญ่ก็ทุกคนปกติเก็บเงินเก่งนะจริงๆก็เก็บเก่งแหละแต่ว่าก็ใช้เก่งกว่าก็งงเหมือนกันบัตรเครดิตแต่ละเดือนก็แบบมาทีก็จุกอยู่ปีนี้เหรอของขวัญให้ตัวเองไม่มีเลยอะ สงสัยต้องจัดสักใบสองใบแล้วแหละกระเป๋า <laughs> ต้องดูก่อนว่าอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอถัดไปอีกสักหน่อยยังไม่รีบค่อยแบบรวบยอดแบบวันเกิดคริสต์มาสไม่งั้นจะเหมือนปีที่แล้วที่ข้ออ้างเยอะ เป็นแบบ แบบรับปริญญาหนึ่งอันเฮ้ยซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองหน่อย คริสต์มาสมันต้องมีแล้วอะไรเงี้ยปีใหม่อะไรเงี้ยมัน 4-5 ชิ้นแล้วมันท้ายปีรวมๆกันแบบไม่ไหวอ่ะก็เลยแบบโอเคไปก่อนเรายังไม่เป็นไรรู้สึกว่าปีนี้เรา happy เราอิ่มกับ moment ต่างๆที่เราเจอแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วนอกจากเซอร์ไพรส์ที่ซานต้ามาเซอร์ไพรส์ก็ที่บ้านด้วยแบบพวกพี่แซมมี่พี่นิวทีป้อ เพื่อนเอิร์ธชื่อกิฟอะไรเงี้ยเขาก็แบบร่วมกันเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย happy รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักปีนี้ทำดีแบบ ย้ายบ้านใหม่ด้วยแล้วก็แบบมีอาณาบริเวณขึ้นอะไรเงี้ย happy มากรู้สึก happy เหมือนแบบ ครอบครัวอีก เป็นเหมือนบ้านอีกหลังด้วยอะไรเงี้ยต่อให้เราแบบไม่ได้ว่างไปเจอแม่อะไรเงี้ยเพราะช่วงเนี้ยงานติดติดกันเราก็จะแบบบินไปบินมามันก็ไม่สะดวกเนาะแล้วก็โควิดอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
คำถามสุดท้ายอยากให้พูดถึงแฟนคลับหน่อยกับสิ่งดีๆที่เขาทำให้เราในวันเนี้ย
ครับไปเคียวกุดพูดหน่อย <laughs> โอเคครับ ของเยอะเลยอ่ะอยากพูด ไปก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกปีเลยที่ผ่านมาตั้งแต่ทั้งคนที่อยู่คนที่ไปคนที่ตามหน้าจอหรือคนที่แบบ มาแล้วไปแล้วหรือคนที่บางคนที่ไปมาไปนานแล้วแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับขอบคุณมากๆทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็น เปลืองค่าเน็ตค่าแบตค่าทุกอย่างที่คอยแบบทำปั่นเทรนให้เล่นนั่นนี่ให้เม้นชมกดไลค์หรือทุกอย่างคือมันแบบว่า ทำให้เอิร์ธมีทุกวันนี้จริงๆขอบคุณมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างทั้งเป็นซุ้มหรือเป็นของที่ส่งมากำลังใจที่แท็กมาหรือทุกอย่างที่เอิร์ธรู้สึกได้ว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เดินคนเดียวในเส้นทางนี้นะเรามีแบบกำลังใจที่แบบเป็นแฟนคลับเราหรือว่าแบบคนที่รักเราจริงๆอะไรเงี้ย ที่แบบบางคนที่ไม่เคยเจอเราด้วยซ้ำหรือแบบเห็นแค่เราผ่านจอแต่เขาสามารถรักเราได้จากแบบจิตใจจริงๆอะไรเงี้ยรักที่ตัวเราเป็นตัวของตัวเองตัวเป็นตัวเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราโชคดีมากเราอยากรักษาเขาไว้แล้วเรารู้สึกว่า เราก็อยากทำอะไรดีๆตอบแทนกับเขามากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับในหลายๆประเทศก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแล้วแล้วก็ในประเทศไทยก็สู้ๆนะครับอีกนิดเดียวเป็นกำลังใจให้หวังว่า ไม่มีใครเป็นอะไรหวังว่า กำลังใจของทุกคนจะอยู่ครบนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องเหมือนกันเหมือนที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอิร์ธอยากจะบอกอีกครั้งว่าเอิร์ธให้กำลังใจทุกคนไปตอนนี้แบบว่ามันก็อาจจะแบบ เหมือนแบบ มันแค่ชโลมจิตใจชั่วคราวอะเอาจริงๆแล้วแบบอยากให้ทุกคนแบบ push up ตัวเองเยอะๆแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแบบสร้างจากตัวเองเยอะๆเป็นแกนหลักแล้วค่อยเอาคนอื่นมาเป็นแบบแรงผลักดันเสริมอะไรเงี้ยเอิร์ธว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ long term มากกว่าไปได้ยาวมากกว่าแล้วก็จะแบบมี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับลองดูลองทำกล้าสิกล้าทำกล้าคิดกล้าอะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้กำลังใจตัวเองเยอะๆของเอิร์ธมันอาจจะเป็นแบบชั่วคราวหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังไงก็ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าไม่มีใครแล้วเอิร์ธยังอยู่ตรงนี้เสมอนะครับรักมากๆ love มากๆรักครับ
โอเคค่ะ